ใหญ่ทั่วประเทศเลย หลายวัดมากในวัดของเรามีเทพนะสารพัดเทพเลย นะ มากมายมหาศาล นะมีศาลเจ้ามีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย นะเทพมารพรหมดึงศรัทธาเราออกไปแล้ว ดึงจนกระทั่งเราช่วยกันสร้าง ดึงจนกระทั่งเราต้องเคารพบูชาทุกวันเป็นระเบียบวินัยเป๊ะเลย ดึงจนกระทั่งเราผ่านมันเนี่ยเราต้องสวัสดีครับสวัสดีครับ นะยกมือไหว้เป็นระเบียบเหมือนกันทุกคนแล้วก็กลัวด้วยนะไม่ไหว้แล้วกลัว เดี๋ยวมันจะมาหักคอเดี๋ยวมันจะส่งผลให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ เราเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล จะมีใครคอยแช่งชักหักกระดูกเราให้มันตายมีเหตุอาเพศภัยให้เราเจ็บป่วยนั่นโน่นนี่ไม่มีพระศาสดาของเราปฏิเสธไม่จริง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามพระภูมิเจ้าที่เทวดามารพรหมหรือใครๆดลบันดาลให้เป็นผิดเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจผิดนั่นเอง นะ ไม่มีอะไรดลบันดาลได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กองไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มี นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม